กูถามดีแล้วก็แล้ว กูเว่าดีน้ำแล้วก็แล้ว ถามว่าลูกที่เป็นคนของเขาอยู่ใส มึงใหญ่คำตอบกูไม่ได้ฮะฮะฮะ ป่าโท ป่าโทมาเอ้ย หากในใจน้องของอายมีในใจว่าไหมอุ่น หวังเธอทุนยกย่องให้เธอได้อยู่สบาย
เสด็จพี่
อย่ามาใจเลยตรงๆกู กูสาเลียงดูกูเสือมึงอย่างดี หวังเอามึงขึ้นมาเป็นมเหสีมเหสีเทียบข้างป่าโทษแต่สิ่งที่มึงเห็นกับกูนี่เป็นอย่างฮะฮะ นี่บ่
บ่เป็นพี่คะเสด็จพี่
นี่บ่ นี่บ่ความหักที่มึงมอบให้กับกู
บ่เป็นลูกของเขาพี่คะ
กูเป็นถึงกษัตริย์ปกครองบ้านเมืองมา ขั้นไปฝ่าราษฎรหูว่ากูมีเมีย แล้วมีลูกลูกเป็นหมาหน่อยสี่ตัวยังสี่ มึงใส่กูหนาไปไปใส่ฮะ ไป ฟ้าวนี้ออกจากเวียงจากวังกูไป พร้อมสนมมาหมาของมึงนี่ออกไปเลยไป ไป ไป
สำเร็จแล้วไหม ไล่มันหนีเลยไหมคะจัดการเลยไหม
เสด็จพี่ฟังความสมสิกินเกลือเบิดอ้อยหอย ฟังความเขาเก่าเว้าเขาสิได้ห่างกันได้เสด็จพี่
ห่างไปลูก
อืม
ปทุมมาเป็นคนเสด็จพี่เป็นคนเหตุไฉนสิออกลูกเป็นหมาได้พี่คะเสด็จพี่
เป็นไปแล้วไหมคะ
เหตุไฉนน่ะเหรอ มึงฟังคำกูไว้ กูน่ะมันเป็นคน ส่วนมึงน่ะมันเป็นหมา มึงน่ะมันมาดีไป เฝ้านี่ออกจากเวียงจากว่างกูไปก่อนกูสิมีหลับโอเอามาเด็ก
พระเจ้าค่ะ
ฟังคำกูไว้ กูสิหนีไปประพาสป่าจะเข้า ขั้นกูกลับมานะกูยังเห็นไหนอีปทุมมากับสนมอยู่นี่มึงกับบักซางตาย อาคี อาคี เหลืองนี่พี่สิมอบอำนาจให้เจ้าเป็นคนตัดสิน
แม่คะ
สิฆ่าสิแก่ สิตบสิตีจังใดก็ตามแต่
ห่วย
จอน ไป ทหาร พาเขานี้ไปประพาสป่าผลเยอะ โอ้ยอีพีกับซื้อโดด
พระยาข้าพระองค์
ใจลอยไปหอดทางปฐมแล้วเฮ้ยไหนพวกกูไป
ทหารลืมตัว
เสด็จพี่พี่คะ
เดี๋ยวพี่พักผ่อนให้เต็มที่นะเบคะ
พระอ
ถ้านี่อาคิจะจัดการเองเบคะเด็ดพี่
งค์ พระองค์ไปหยังจังเสือคนไงฟังคนไงแต่พระองค์ก่อนสิตัดหยังลงไปเนี่ยไปหยังว่าทำตัวให้มันคือแมงบงก่อนพระเจ้าค่ะ
อีหยังแมงบง
ไต่ตอง
โอ้ย
โอ้บอกอยู่นี่มเหสีปทุมมานี่เชิงกับหมามันเถอะ
กิจเสื้อกับหมาจนตั้งแต่ออกมาเป็นหมาหน่อยสิ
โอ้ ตลอดเวลาเนี่ยพระมเหสีปทุมมานี่เซิงหมามาตลอดเลยวะ
อ้าว อามาตย์
ครับ
บอกจังสิสมควรได้รับรางวัลว้าว
ว้าว แย่งกันเบาๆ
ว่ายังกับวันว่าเขาเป็นหมาวะตี มานี่ใกล้ๆนี่ใกล้ๆนี่ โอ้ย
ถืออีหลีพระองค์
ถือขี้หลี
ถืออีหลีไหมคะ เอาสมุ
ไม่วะ
เกิบกูเป็นยังวะสู
สมุคือเตะกัน
เกิบกูเป็นยังวะ
ห่วงคนที่เป็นหยัง
โอ้
ตาย
พ่อขอโทษหลายๆไม่ได้ตั้งใจ
ไว้ บ่ตั้งใจผู้เจ็บมันเจ็บอีหลีไอ้แม่
เออเราไปเสียขายาดอก
ให้ตอนไหนบัว
สองพัน
สองพัน
เออ
เตะอีกจะบาทกันนะวัด
โว้ย ทั้งเถาทั้งประสดใสอย่างนี้ก็ได้
โอ๊ย เก็บปากไว้เถอะ เขานั่น
ไม่ บ่
เออ
เก็บกันบ่ให้ผู้ใดมาอยากน้ำได้ย้ำจิตนะ
หัวปาก
โอ้ยจะมันสั่งพี่น้องเป่าอุ่นจินเนี่ยหุบปาก เสียงหัวใส่หีเขี้ยวเดา
มันอย่างคือเป่าบุญจินเพคะ
ฮะ
อีอย่างคือเป่าบุญจินเพคะ
อมาตย์หลอด รถเทา รุ่นเดียวกันก็เป่าบุญจิน
บักเท้า จัดการมาเลยเพคะพระมเหสี
อีปทุมมา
เสด็จพี่พี่คะ
กูอดทนรอมือนี่มานานแสนนาน
ยังบัด
รอที่จะจัดคนมาแล้วกับมึง อีสันดาน
อุ้ย
อีอัปปี
อุ้ย เปลี่ยนซื้อให้กันละบัด
จักหน่อยเขาจะเปลี่ยนให้มึงนั่นบักมารหลอด
อยากมีหัวตั้งบาบะฮะ
เอาหัวก็สิเอาข้างไปบ้านเนาะผู้ใดพาเอาหัวใส่ถุงส่งไว้เดี๋ยว
โอ้ ไอ้กูจัดการอีปทุมมาแล้วกันเอามาตัวเท่านั่นเดี๋ยวปล่อยให้ตายเอง อีปทุมมา ตั้งแต่มือมึงก้าวย่างเข้ามานี่ไว้ในบ้างแห่งนี้นะมึงรู้บ่ฮะ กูนี่สันเจ็บปวดทรมานซ้ำใด มึงมาย่างสามีของกูไป
จัดการมาเลยไหมคะ
น้ำหนาจึงมึง สิพยายามว่าเป็นมเหสีเทียมข้างกันได้บ่
อืม
ฮะ กูสิบอกให้เด้อ มึงมาพี่ดาว มือนี่ล่ะ เป็นมือตายของมึง กูมาแกมึงไว้เป็นหอกขาดแท้ อีมอนหัวใจ อีสันดาน น้องตายแล้วแกไปจับสนองของมันเดี๋ยวมาทุกคน
ได้แล้วไหมคะ
ไปจับมาเลย
ออกไปมันมึงออกไปเลยอีสุเหลืองเหลืองอีสุเหลืองเงินมึงถอยออกไป มึงจะตายเดี๋ยวนี้หรือมึงจะยับไปตายอีกสิบนาที
เอามาเดี๋ยวก็มาสร้าง
พระเจ้าค่ะ
ฟังเรา เอาอีปทุมมาไปประหาร อย่าให้มันเหลือไม่แต่ซาก ถ้าเรากลับมานะ ถ้าเห็นมันจะเดินเรียกในบ้านเห็นนี่คือเก่า คนที่คอขาดเคยเจ้าสองคนเข้าใจปะฮะ
ตายเบิดเรื่องก็หลดกู
ตายแล้วมันเขียวจนตั้งตาย
เขียวหนา
มึงทำได้นี่
มึงหักกันหลาย
สู้สู้
ตายน้ำกันเลย จัดการมาได้เจ้าค่ะ
อีห่าวอ้วน
มึง
อีเป่า
เออ
สู้อย่ามองหนามนะอีสุดเขียวๆนะมันไข่ที่เข็บใส่สูดิ
ว่ายัง
จังหลับเป็นตาอาปากที่เข็บเป็นตาไล่ออกย้วยย้วย
เหลียวบังหน้าว่าสันกวนไฟใหม่หน้าเอาอย่างว่ามันหนู
<laughs> ลาบปากกูละมึง
ว่าท่านไปอยู่
<laughs> หน้าตาของเจ้าก็ยังสดสวยงดงามอยู่ ครับสิขาทิมเสียดายเรามาสร้าง เอาจังสิ ปทุมมาเอาไปเสื่องไว้ห้องกันด้วย เราสิเก็บปทุมมาไว้แก้ขันไว้ <laughs> ส่วนสนมของมันพวกนี้ เอาไปขาที่ไม่หมด
ตามนี้เลย เดี๋ยวเรา สิลงไปอาบน้ำปะแป้งหอมๆรอน้องปทุมมาของข้าเลย
โอ้ บักภาคมึงเอ้ยบัดย่ำจังสีจังสีไปอาบน้ำบัดย่ำมือแรกน่ะนะมันคือบอกหัวซ่าห่วงสิอาบน้ำ
แล้วมันหนาวเนาะ
<laughs> มาสร้าง หืม
มาลอด
เออ
ขอสะท้องในคอ
อยากได้ติ
จะพารถ
<laughs> เอาจังสิขันอยากได้อีหลี
เออ
มาตกลงกัน
ตกลงจากไหน
เจ้าไปทูลมเหสีอัคคีเลยว่าเจ้าขาทิ้งเบิดแล้ว
ไอ้เปียเทพเลยแนวนี่
ยังไปเทพ
อย่าปากอย่าปากอย่าปาก
เดี๋ยวเราจะพาพระมเหสีนี่ ออกจากเวียงมา
เออเป่าไปเลยดิ
เออ
แข่งพันไปเล็กขาด
เอาหมาหน่อยไปออมเซนไม่ได้เอาไปมกเส้นหยวกเอามาปั่นแล้วพอ
เรา ทุน มาเห็นสีอัคคีมาขาส้นตายจริงมันเร็วโอเคบอ
ขอบใจหลายๆเอามาสร้าง
เป็นเทพเป็นเทพ
เป็นเทพ ขาที่พาหนีจากนี้ มันต้องอยู่มันต้อง ขาที่พาไปเป็นเทพเป็นเทพ
ผิด หวัง ถึงน้ำตาพังยังกินข้าวแซ่บร้องไห้จนเสียงแหบแต่ยังบ่ตายถึงไอ้ไม่มาแล้ว พี่จ๋า ใจน้องนี่นามอบให้ทก พี่จะเมินพอ จอมีอายคนเดียวไม่เลี้ยวลงใดพี่จ๋าถึงเราผิดหวังยังกินข้าวแซ่บได้ปิดปากแบบแซ่บยิ่งนะผู้ชายไม่รักยิ้มเต็มดวงตาแล้วแต่จะหา ใครครอง เจ็บอุราหลายได้หนอว่าสิขอนักแล้วแต่เมียมันก็ลายพี่ชายสุเฮียนเห็นหน้าบ่เฮาหรือภูเขามีไม่บ่เกียงหรือภูเขามีไม่บ่เกียงน้ำตาไหลเพียงเพียงดังหยดคนตายเอาเชิญเชิญเชิญทำลายเอาเชิญเชิญเชิญทำลายน้องกินข้าวได้ถึงจะผิดหวังให้พี่ละไปดีไปดังให้พี่ละไปดีไปดังไม่ต้องห่วงฝรั่งสนุกใจมองเสียทองนั้นยังพอโศกเศร้าเสียทองนั้ ยังพอสมเซลแต่ว่าเสียตัวเจ้ากินแซ่บอย่างเคย ไปเลยไอไปคบคนอื่น ไปเลยไอไปคบคนอื่นล้ำคอยสะอื่นแถมให้สมพรเชิญไปซ่อนสาวซาแสนสวยเชิญไปซ่อนสาวซาแสนสวยให้เจ้าหดคนรวยบอกห่วงเจ้า ห่วงเขา ก็ไม่เป็นไรน้องดีใจด้วย ก็น้องมันไม่รวยผิดหวังเพราะเรารักเขา แต่บุญเราน้อย คนมอง ทั้งน้ำตาน้องกินยังอร่อย เมื่อเขาลืมใจ ลอยผิดหวังยังคอยกินข้าวปากใดแซ่บนัว